ไปพูดคุยกับคุณฐิภานววัฒนทรัพย์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท YLG Bullion and Futures จำกัดค่ะ คุณฐิภาสวัสดีค่ะ
ค่ะคุณสิริมาสวัสดีค่ะ
ค่ะ คุณฐิภาคะวันนี้มีการประเมินแนวโน้มทิศทางราคาทองคำยังไงบ้างคะ
ค่ะสำหรับในสัปดาห์นี้นะคะตัวราคาทองคำเองทิศทางยังถือว่ายังอยู่ในกรอบโดยภาพรวมนะคะสัปดาห์ที่แล้วมีการปรับตัวขึ้นมาบ้างเล็กน้อยนะคะ
ค่ะ
สัปดาห์นี้โอกาสในการที่จะขึ้นไปทดสอบที่ราคาที่สูงขึ้นเนี่ยมีค่อนข้างมากทีเดียวค่ะโดยที่กรอบของราคาทองคำจะอยู่ระหว่าง
ค่ะ
1,300 เหรียญจนถึง 1,350 เหรียญค่ะซึ่งถ้าเป็นเงินบาทนะคะก็จะอยู่ในระหว่างประมาณ 20,000 บาทถ้วนจนถึง 21,000 บาทต่อบาททองคำค่ะ
ค่ะ คุณฐิภาคะ แนวโน้มราคาทองคำในกรอบที่คุณฐิภาได้ระบุเอาไว้กรอบนี้น่าจะมีโอกาสที่ขยับปรับขึ้นมากกว่าเดิมไหมคะ
ค่ะตอนนี้เองนะคะตัวราคาทองคำจะต้องขึ้นไปทดสอบนะคะที่บริเวณ
ค่ะ
21,000 ก่อนว่าสามารถผ่านไปได้ไหมนะคะซึ่งถ้าสามารถผ่านได้เนี่ยค่ะแนวต้านต่อไปจะอยู่ที่บริเวณ 1,385 เหรียญนะคะหรือว่าถ้าเป็นเงินบาทก็อยู่บริเวณประมาณสัก 21,700 บาทต่อบาททองคำค่ะแต่โดยรวมนะคะในช่วงนี้เองก็คือยังถือว่ายังจะมีการซื้อขายอยู่ในกรอบแต่ว่าแรงซื้อเนี่ยค่อนข้างมีขึ้นมาอย่างต่อเนื่องเลยเหมือนกันนะคะเลยทำให้ตัวราคาทองคำในช่วงนี้เองสามารถยืนเหนือที่แนว
ค่ะ
1,300 เหรียญหรือว่าที่แนวประมาณสัก 20,000 บาทได้คือแรงซื้อทั่วโลกเนี่ยถือว่ายังมีอย่างต่อเนื่องเลยทำให้ตัวราคาทองคำเนี่ยสามารถปรับตัวขึ้นได้ค่ะ
ค่ะ คุณฐิภาค่ะ
ส่วนในค่ะ
คุณฐิภาแนะนำนักลงทุนโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของราคาทองคำยังไงบ้างคะ
ค่ะอย่างช่วงนี้เองนะคะก็คือว่าถ้ามีการปรับตัวขึ้นมาใกล้ๆประมาณ 21,000 จนถึงบริเวณถ้าทะลุขึ้นไปนะคะจะได้เห็นประมาณสัก 21,700 แถวนั้นเนี่ยถือว่าเป็นจุดขายทำกำไรออกมาก่อนสำหรับนักลงทุนที่รอจังหวะในการขายมานานนะคะเพราะว่ามองว่าด้วยรวมอะค่ะก็คือเป็นการปรับตัวเพิ่มขึ้นในช่วงไตรมาส
ค่ะ
1ค่ะ
ค่ะเอาละค่ะวันนี้สอบถามเพียงเท่านี้นะคะขอบพระคุณมากนะคะคุณฐิภานววัฒนทรัพย์นะคะประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท
ค่ะ
YLG Bullion and Futures จำกัดนะคะคุณฐิภาระบุว่ากรอบของราคาทองคำในช่วงนี้ถ้าเป็นดอลลาร์สหรัฐนะคะจะอยู่ที่ 1,300 ถึง 1,350 ดอลลาร์สหรัฐต่อ 1 ออนซ์ค่ะส่วนราคาถ้าเป็นราคาสำหรับในประเทศไทยราคาเงินบาทนะคะบอกว่าน่าจะเคลื่อนไหวอยู่ที่ประมาณ 20,000 บาทถึง 21,000 บาทต่อ 1 บาททองคำนะคะก็ราคานี้ในระยะนี้น่าจะเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบอยู่นะคะแต่ว่าแนวต้านถัดไปถ้าหากว่าผ่านไปได้ก็น่าจะอยู่ที่ 1,385 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ 1 ออนซ์นะคะทิศทางของราคาทองคำไตรมาส 1 ของปี 2557 ก็ดูเหมือนว่าน่าจะมีการปรับเพิ่มมากขึ้นนะคะแต่ว่ายังไงก็ตามก็คงจะต้องมีการติดตามข้อมูลอย่างใกล้ชิดนะคะทั้งหมดคือรายการชั่วโมงทำกินประจำวันนี้นะคะดิฉันสิริมาพร้อมทีมงานทุกคนลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ